ก็กราบสวัสดี FC เฮียหมีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับทุกคนนะพวกผมนะเฮียหมีที่รักช่องนี้เป็นช่องใหม่ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับนะมา ลุยเกมสาวถ้ำในกลุ่มแจ้งเกมเข้ามาใช่ไหมสมาชิกเป็นหมื่นคนเข้าไปแล้วนะเป็นพี่คิงโพดามแจ้งมามีเกม ตลาดน้ำทุกคนใช่ไหมตลาดน้ำอะไรไทยหรือว่าวันเดอร์ทุกคนนะเราก็จะไม่พลาดนะในกลุ่มก็จะบอกถึงช่วงเวลาของเกมที่มันกำลังจะแตกดีแต่ก็ไม่ได้ 100% นะครับทุกคนนะโอ้โหแต่ละคนโบ๊ะบะไหมไปดู เข้ากลุ่มแบบนี้อย่าลืมปักหมุดใต้คอมเมนต์แรกทุกคนนะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจนะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดเล่นตามนะครับนะไปลุยตลาดน้ำกันเลยเพื่อน go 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 ฮัลโหลโมโตฮันโรโมโตฮันโรโมโตเพื่อนมา ลุยตลาดน้ำไทยหรือว่าวันเดอร์ใช่ไหมทุกคนนะ โอเคพาทุนมา 3,000 กว่าทุกคนใช่ไหม พาทุนมา 3,000 กว่าไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงทุกคนนะกูซื้อแม่งเลยเพื่อน นะ อ๋อเราลืมฮัลโหลโมโตใช่ไหมฮัลโหลโมโตฮัลโหลโมโตฮัลโหลโมโตเพื่อนอะไรวะ ไปทุกคน แล้วในช่วงเวลาของ Lucky Time ใช่ไหมทุกคนนะอย่าลืมเข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์แล้วกันเพื่อน love นะ ตลาดน้ำพาโชคหรือเปล่าได้อยู่วายเชื่อมแบบนี้มาโอ้โหงานดีเพื่อนวายต่อเนื่องมาโบ๊ะไหมไอ้ ไม่โบ๊ะ ไม่โบ๊ะไม่โบ๊ะชาโบ๊ะเชะว่ะ วายเชื่อมมาดีขนาดนี้มันไม่โบ๊ะบะให้เรา โอเคได้อยู่ปลาหมึกเพื่อนปลาหมึกกรอบทองเต่าทองอยู่ในเส้นทุกคนนะใช่ไหม วายเชื่อมแบบนี้ลูกเอได้อยู่เปลี่ยนเป็นวายโบ๊ะบะหน่อยเพื่อนอายไปอยู่ข้างหลังอีกแล้วไปอยู่ข้างหลังอีกแล้วเพื่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหลูกคิวได้อยู่กรอบทองเป็นวายเชื่อม10มา โบะได้อยู่วายตัวหนึ่งของประกาศขาวกระหลำก็ได้โอ้โหปลาหมึก ได้อยู่เพื่อนโบะโอ้โหได้อยู่เพื่อนขอลูกเคหนึ่งของมา ขออายโชะเท่าไหร่501ไปก่อนแล้วการเพื่อนเริ่มนะ โอ้โหได้เรื่องอยู่เหมือนกันได้เรื่องอยู่เหมือนกันเพื่อน ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะใช่ไหม ลูกเคแแบบนี้เต็มแผงเพื่อนไปต่อเนื่องกันมาลูก AI โบะอันตราย540ไปก่อนแล้วการเพื่อนตลาดน้ำไทยเลยว่าวันเดอร์มาว่ะเพื่อนมาว่ะใช่ไหม โอ้โห โอ้โหเฮียสองดอกสุดท้ายไม่ได้เฮียอะไรเลยมา 1,218 ไปก่อนแล้วการเพื่อเริ่มมา ป่านั้นเบ็ดเช็คไลน์กันต่อใช่ไหม ป่านั้นเบ็ดเช็คไลน์กันต่อเพื่อน เฮียกูซื้อ bet 40แม่งเลยดีกว่าไป ขอโบบะหน่อยเท่าไหร่ bet 40เท่าไหร่ไอ้เฮียยังคูณอยู่ยังคำนวณอยู่ เฮีย 3,000 ไม่เอาดีกว่า bet 30พอนะ ไปฮะทุกคนนะเป็นกำลังใจด้วยนะโดยการกด subscribe กันด้วยแล้วการเพื่อน love นะ ใครไม่กด subscribe ก็ขอให้ไม่เข้าทุกคนนะกูแช่งแม่งหมดแหละบอกเลย มาโบบะกันหน่อยโบบะกันหน่อยเพื่อนวายเชื่อหาย อย่างเงียบอย่างเงียบอย่าแผ่วเพื่อนอย่าแผ่วอย่าแผ่วเพื่อนอย่าแผ่ว อย่าแผ่วเพื่อนอย่าแผ่วลูกศิษย์ได้อยู่กรอบทองมาลูกเคช่อง3มาโบ๊ะบะแบบนี้วายเชื่อมแบบนี้ขอสวยๆงานดีเพื่อนงานดีงานสะอาดงานขาวโบ๊ะแบบนี้โอ้โห ได้กลับมาแล้วได้กลับมาแล้วลูกคิวหายชกอะไร 3,060ไปก่อนแล้วการเพื่อนเริ่มนะโอ้ย โอ้ยบอกได้เลยว่าได้แรงออกได้แรงออกได้แรงออกทุกนะไอ้ยะใช่ใช่ไอ้ยะใช่ใช่ทุกนะ โอ้โหมาเอาไปเลย1นิ้วโป้งแล้วก็2นิ้วโป้งเอาไปเลยทุกนะใช่ไหมมาลูกเคช่องหนึ่งโบะวายเชื้อมา ต่อเนื่องกันมาต่อเนื่องกันมาเพื่อนอย่าแผ่วอย่าสั่นอย่าสั่นไอ้หน้าหมีโบะมันต้องอย่างนั้นดิลูกเคช่องหนึ่งเพื่อนโบะโอ้โหเต็มแผงดอกนี้ Thai River Wonders lucky time เพื่อน เอาเรื่องอีกแล้วใครก็อยากเข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์เลยมึงเข้าไปดูปักหมุดใต้คอมเมนต์เลยแล้วการเพื่อน love นะ ไอ้เพื่อน love มันแตกให้เราแล้ว อย่างสุดแต่กูไปโตกูไม่จบแค่นี้เพื่อน 5,301 ไปก่อนแล้วการเพื่อน love นะมา อาจจะโตไอ้เหี้ยกดเทอร์โบทำไมเมื่อกี้มันเข้ามันไม่มีเทอร์โบ มันแตกให้เราแล้วเราปรับลด bet ดีกว่าไหมไม่กูไปต่อ bet 40แล้วกันเพื่อน love มา ไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม เคยฟังเพลงไหมกูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม มาทุกคนเป็นกำลังใจด้วยการกด subscribe นะเข้ากลุ่มอย่าลืมปักหมุดใต้คอมเมนต์แรกทุกคนนะโอ้ยปลาหมึกมาดีขอลูกหายเพื่อน โอ้โหอย่าแผ่วคูณ2อยู่อีกคูณ2อีกไปคำนวณต่อเนื่องกันไปเพื่อน คำนวณต่อเนื่องกันไปเพื่อนมา ลูก10ดาวอยู่คำนวณต่อเนื่องคำนวณต่อเนื่องอะไรวะคำนวณต่อเนื่องกันมาเพื่อน โอ้โหลูก10แบบนี้ได้อยู่ลูกเอเต็มแผงโชโอ้โห วายเชื่อมแบบนี้ขอลูกเจช่องหนึ่งช่องสองท้ายอยู่มันต้องอย่างนี้ ลูกเจได้อยู่มันต้องอย่างนั้นดิเบาเท่าไหร่กูเอาเพื่อน คูณ8แล้วนะคูณ8แล้วนะมา ต่อเนื่องกันมาอย่าแผ่วอย่าได้แผ่วเพื่อน ลูกสิบมาขอ มันต้องอย่างนั้นนี่ขอประกาศมาประกาศ มันต้องอย่างนั้นนี่ลูกเจโบะไหมไม่โบะนะมา โอ้ยได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะเกมตลาดน้ำไทยเลเวอร์วันเดอร์ทุกคนนะในช่วงเวลา lucky time ใช่ไหมเข้ากลุ่มปักหมุดใต้คอมเมนต์เลยเพื่อน ต่อเนื่องกันมาเลยไอ้เหี้ยสารไอ้เหี้ยค้างไอ้เหี้ยค้างมา เราไปกันต่อกันอีกสักไม้ดีกว่าทุกคนใช่ไหมยังไม่สะสมแก่ใจเลยใช่ไหม โอ้โห คำนวณข้างนอกโอ้โหเหี้ยกูแตกนอก750ไปต่อเพื่อน มาทุกคน มาลุยกันต่อเพื่อนมาลุยกันต่อโอ้โหวายเชื้อมแบบนี้ของามๆลูกเคลูกสิบลูกเจโบะมามะนาวต่างดุดมนุษย์ต่างดาวได้อยู่มันต้องอย่างนั้นดิ มันต้องอย่างนั้นดิคูณสี่แล้วนะ คูณสี่แล้วนะเพื่อน มา ต่อเนื่องกันมาต่อเนื่องกันมาเพื่อน ได้อยู่ดอกนี้ของงามๆพระรามแปด รู้เรื่องกับเบื้องแตกไปเลยเพื่อน โอ้โหลูกสิบได้อยู่ลูกสิบเต็มแผงขอลูกเอต่อเนื่องกันมา ขอชมพู่หน่อยชมพู่หน่อยเพื่อนขอมะม่วงช่องหนึ่งโบะมันท้องอย่างนั้นดิขอชมพู่หน่อยชมพู่หน่อย ดอกนี้เท่าไหร่ 1,197 ไปก่อนแล้วการเพื่อนเริ่มนะ โอ้โหอย่างสุด ไปต่อเพื่อนไปต่อแล้วการเพื่อนเริ่มนะมา ลูกสิบได้อยู่ฮะมา ต่อเนื่องกันมาเลยต่อเนื่องกันมาเลยต่อเนื่องกันมาเลยเพื่อน โอ้ยโชะเท่าไหร่ 1,740 ไปก่อนแล้วการเพื่อนเริ่มนะโอ้โห โอเคน่าจะพอเพียงเท่านี้ทุกคนนะช่วงเวลา lucky time ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะทุกคนนะอย่าลืม FC มีปักหมุดใต้คอมเมนต์นะถ้าจะเข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์แล้วกันทุกคนนะโอเคไป